สวัสดีค่ะ เด็กๆและผู้ปกครองที่รักทุกคนนะคะ วันนี้คุณครูก็ จะมาในหน่วยย่อยที่ชื่อว่า ประโยชน์และโทษของสัตว์ป่านะคะ เราก็ได้เรียนรู้ชนิดของสัตว์ป่า อาหาร และก็ ที่อยู่อาศัยของสัตว์ป่าไปแล้ว วันนี้คุณครูก็ จะมาบอกถึงประโยชน์และโทษของสัตว์ป่านะคะ เพราะว่า มันจะมีทั้งประโยชน์และก็โทษอย่างเช่น ช้าง ช้างก็จะมีประโยชน์ยังไงคะ ไว้ใช้งาน ไว้ลากซุง เมื่อก่อนก็จะมีท่อนซุงใหญ่ๆใช่ไหมคะ เป็นเป็นท่อนไม้ เขาเขาก็จะใช้ช้าง ลาก นำกลับบ้านเขาเขายังไม่มี รถใช่ไหมคะ ไม่ได้ ใส่รถมา แล้วก็ สัตว์ป่าทำให้ทำให้โลกสวยงาม แล้วก็มีโทษโทษของมันก็คือ ทำให้พืชผักเสียหาย เคยนักเรียนเคยดูข่าวใช่ไหมคะ ที่ว่า ฝูงโขงช้าง มากินพืชผักของชาวบ้านที่ปลูกไว้แบบนี้แหละค่ะ ก็คือทำให้พืชผักเสียเสียหาย เพราะว่า พวกสัตว์มากินนะคะ แล้วก็ อาจทำให้ เกิดการเสียชีวิตขึ้นได้ เพราะว่าถ้าเราเจอสัตว์ป่าบางชนิดที่ดุร้าย อย่างเช่นเสือใช่ไหมคะ เราเสือสิงโตแบบนี้มันก็จะทำร้ายคนได้ เราก็รู้ถึงประโยชน์และโทษของสัตว์ป่าได้ใช่ไหมคะ เอาวันนี้คุณครูก็มีนิทานมาฝากด้วยนะคะ เดี๋ยววันนี้คุณครูจะให้คุณครูวิเล่าให้นักเรียนฟังนะคะ ว่านิทานของเราเป็นยังไง มีความสนุกแค่ไหนนะคะ เอา เราไปฟังนิทานกันเลยค่ะ
นิทานเรื่อง สัตว์น่ารัก เรื่องโดย วนิดา ธนพฤกษ์วดี ภาพ พรเนตร อร่ามมงคลวิชัย นกเอ๋ยนกน้อย บินลอยเล่นลม กางปีกสวยสม น่าชมจริงเอย นกฮูกตัวใหญ่ บินไปบินมา มีปีกมีตา ช่างน่าเกรงขาม ลิงน้อยร่าเริงร่า ทำท่าคล้ายคน ชอบเล่นซุกซน อยู่บนต้นไม้ เจ้ากบตัวน้อย เฝ้าคอยหาคู่ ร้องอบอบอยู่ในหนองน้ำเอย แมวน้อยแสนซน ขนปุยน่ารัก เห็นใครร้องทัก รู้จักเหมียวไหม เจ้าหมาจิ้งจอก เขาบอกเกเร นิสัยเจ้าเล่ห์ ใช้กลอุบาย กระต่ายสีขาว หูยาวว่องไว ดวงตากลมใส กระโดดประไปมา หมาน้อยน่ารัก ร้องทักเจ้านาย หยอกเย้าปีนป่าย แสนสบายใจ กระรอกแสนซน วิ่งวนไปมา กินผลไม้ป่า ช่างน่าเอ็นดู รูปร่างของฉัน นั้นไม่เหมือนใคร คอยาวนี้ไซร้ คือยีราฟเอง ช้างตัวโตใหญ่ กว่าใครในป่า มีงวงมีงา น่ารักจริงเอย
เป็นยังไงบ้างคะ เรามาฟังนิทานกันแล้วใช่ไหมคะอ่าเป็นไงสัตว์ต่างๆน่ารักใช่ไหมคะที่คุณครูวิเล่าให้ฟังอ้าวหลังจากเรามาฟังนิทานจบแล้วคุณครูก็อยากให้นักเรียนได้ ทำใบงานด้วยนะคะใบงานของเราคุณครูก็จะให้ นักเรียนดู นักเรียนที่มารับไปแล้วก็ทำเลยนะคะให้คุณพ่อคุณแม่อ่านให้ฟังก็ได้ค่ะชื่อของสัตว์ป่าเราก็โยงให้ตรงกับรูปภาพนะคะ อ่าวันนี้คุณครูก็ขอจบเพียงแค่นี้ก่อนนะคะสวัสดีค่ะ